สวัสดีครับทุกคน วันนี้เพชรก็ F จริงๆ2วันที่แล้วครับ F บอน กระดาษด่างมานะครับ แล้วก็วันนี้เขาก็มาส่งเรียบร้อยเจ้านี้ห่อดีมาก เดี๋ยวเรามาแกะกันดูเลยนะครับว่า มันจะเป็นยังไงบ้างก็ลุ้นๆไปพร้อมกันครับ แต่เจ้านี้บอกเลยว่าห่อดีมากครับ ใช้กระดาษลัง แล้วก็ห่อตะกร้า โอเค จุบ น่าจะแกะยากนิดนึง นี่ครับ ปึ๊บ ฉีกเลยครับ ว้าว สุดยอดหนาแน่นมากครับ แต่แม่ค้าห่อมาอย่างนี้เราก็อุ่นใจนะครับ อย่างน้อยจะได้มั่นใจว่าต้นไม้ที่เราสั่งเนี่ยจะปลอดภัย นี่ครับ สุดยอดหลายชั้นมาก ก็กำลังนิยมเลยนะครับ บอนกระดาษด่าง อันนี้เอฟมาจาก ภูเก็ตครับ น้องก็ส่งให้จากภูเก็ต ราคาก็ขอไม่เปิดเผยนะครับ มีให้เลือกหลายแบบครับ เข้าไปดูในกลุ่มได้ เพชรเนี่ยจะชอบเอฟไม้ตามกลุ่ม อาจจะแล้วแต่ครับ บางทีได้ถูกบ้างได้แพงบ้าง เราก็ไม่สามารถที่จะกำหนดอะไรได้ เนาะ ใช้คำว่าของมันต้องมีจริงๆเลยเนี่ย ของมันต้องมีจนตอนนี้อดเริ่มอดแล้วครับ เริ่มไม่มีอะไรกินแล้ว เอฟแต่ต้นไม้ สุดยอด อุ้ย ไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่า ชัวร์ น้องก็ห่อหนาแน่นครับ ปึ๊บ เดี๋ยวนะครับ เขามีการล็อกก้นมาด้วย เรียบร้อยครับ ใกล้จะได้ยนโฉมแล้วครับ เอาอันนี้ทำไม ยังไม่ได้เอาอันเล็กออก ควบ มาดูกันครับ อันนี้เป็นต้นเล็กกว่า สุดยอด <laughs> การห่อถือว่า ห่อแบบเนียบมากครับ ชวบชวบ ตอนแกะก็ไม่ต้อง พิถีพิถันครับ เกือบไปเกือบไป โอ้พระเจ้าโอป้า มี <laughs> ปุ๋ยฝ้ายครับ มาแล้วครับ ต้นเล็ก ด่างสวยไหมครับ คือ เดี๋ยวเราดูต้นใหญ่นะครับ นี่วางก่อน ต้นที่สอง ต้นที่สองใหญ่กว่า หน่อยนึงครับ ร้านนี้แพ็คดีจริงๆครับ แพ็คหนาแน่นมาก แบบสุดๆ ต้องค่อยๆครับตกขึ้นมาเนี่ยร้องแน่ครับ ว้าว มาแล้วครับ ต้นที่สองครับ ต้นนี้ก็ถือว่าสวยอยู่นะครับ ด่าง บอนกระดาษด่างครับ โอเค ครบ2ต้นแล้วครับ เอฟมาก็ถือว่า สวยตรงตามความต้องการครับ รูปตรงปก โอเคครับ แล้วเดี๋ยวถ้าโตแล้วหรือว่ายังไงเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดู ให้เพื่อนๆชมกันอีกรอบนะครับ ขอบคุณครับ